คลิปนี้ขอขอบคุณ Home of Golf พระราม 2 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมอสหลักสี่ Golf Channel นะครับ วันนี้เรามาดูว่า What's in the bag ของมอสหลักสี่มีอะไรกันบ้าง อุปกรณ์นะครับ นี่เชิญเข้ามาชมได้เลยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ วันนี้ขอยอดไลค์ให้ถึง 35 ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เชิญรับชมกันได้เลย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมอสหลักสี่นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า What's in the bag ในถุงกอล์ฟของผมมีอะไรกันบ้าง โอเคครับ เริ่มจากพัตเตอร์ก่อนเลย พัตเตอร์ตัวนี้นะครับเป็น Odyssey White Hot Pro 7 นี่เป็น Center Shaft นะครับ นี่เพิ่งเปลี่ยนมาได้ประมาณ 2 เดือน ตัว grip เป็น Golf Pie Limited The Master ครับ ความยาว 32 นิ้ว สั้นๆ ผ่านไปอย่างแรก เวท 3 อัน จะเป็น ใช้เป็น 58 54 แล้วก็ 50 นะครับ เป็น 14 RM4 ตัวสนิมทั้ง 4 ตัวเลย ส่วนก้านก็จะเป็น Modus NS Pro 115 Weight Flex นะครับ ทั้ง 3 อันเลยครับ เรามาต่อกันที่เหล็กนะครับ เหล็กเนี่ยของผมจะใช้เป็น Titleist T150 รุ่นก่อนล่าสุด เพราะว่าล่าสุดเนี่ยออกรุ่นใหม่มาแล้วนี่ T150 ตั้งแต่ pitching จนถึงเหล็ก 4 เลยครับ ก้านทั้งหมดเลยก็จะเป็น Modus Tour 105S นะครับ Modus สีแดง นี่ Tour 105S ส่วน grip ทั้งหมดเลยก็จะเป็น Golf Pie สีเขียวนี่ขอบคุณ Golf Pie ด้วยนะครับ ตัว Limited The Master อีกตัวหนึ่งนะครับ เหล็ก 3 ที่เห็นใช้บ่อยๆ ก็จะเป็น 14 อันนี้เป็นรุ่นเก่ามากๆนะครับ ส่วนก้านก็อะไรก็ไม่รู้ Fujikura MCH 70S นะครับ น่าจะหมดสภาพไปแล้ว grip ก็เป็น Golf Pie สีเขียว The Master เหมือนกัน หัว 5 นะครับ Fairway Wood เห็นว่า cover เป็น QI10 ใช่ไหมแต่ว่านี่เป็น V Steel นะครับ รุ่นดึกดำบรรพ์เลย loft 18 องศา TaylorMade ก้านก็เป็น Atlas พันสีเหลืองนะครับ นี้เพิ่งเปลี่ยนมาได้ไม่นาน เพราะว่าก้านเก่าหมดสภาพไปแล้ว แต่ตัวนี้ตีดีมากครับ ก็เลยต้องใช้ยาวๆโอเค ที่หัวไม้ 3 จะเป็น Ping 430 นะครับ Ping 430 loft 15 หัวไม้ 3 ตีง่ายมากๆตัวนี้ ถามว่าระยะจะสู้Callaway TaylorMade ไม่ได้แต่ว่าตีง่ายเอาอยู่ ก้านก็เป็นก้าน standard เลยครับ 6S ของ Ping grip ไออมิสีน้ำเงิน มาสุดท้ายกันแล้วนะครับ นี่ driver เป็น Callaway AI Smoke Triple Diamond Triple Diamond loft 9 นะครับ Triple Diamond จะเป็นตัว Low Launch Low Spin ตียากนิดนึงแต่ว่าถ้าฝึกบ่อยๆ ตีได้แน่นอนครับ ไกลแน่นอน ก้านก็จะเป็น Tensei 1K ไว้นะครับ 5S 50S นี่ 10K 1 Tensei 1K ครับ โอเค โอเค ร่มของเราก็จะใช้เป็น Titleist นะครับTitleist ตัวเบาเลยตัวนี้ 1 ชั้นชั้นเดียวนะครับ ขาดไม่ได้เลยครับ ผ้าเช็ดไม้ของยูทูบเบอร์ชื่อดังเบอร์อันดับ 1 ช่องกอล์ฟเมืองไทยนะครับ นี่กอล์ฟเจ็ตซับนะครับ ขอบคุณช่องกอล์ฟเจ็ตซับด้วยนะครับ โดย Phoenix กอล์ฟเจ็ตซับตัวนี้limited นะ ไปหากันได้เลย โอเค เรามาดูกันต่อนะครับว่าถุงมือผมใช้อะไรก็จะใช้เป็น FootJoy นะครับ Stay Soft เป็นตัวหนังแท้ ใส่เป็นเบอร์ 22 นะครับ นี่ก็จะเป็นถุงมือประจำที่ผมจะใช้ FootJoy นุ่มมากคุณภาพดีเยี่ยมครับ FootJoy ไปลองใช้กันดูครับ โอเค ครับมาดูถุงก๊อฟกันต่อว่า ผมจะใช้เป็นถุงก๊อฟของ J Lindeberg สีดำนะครับ นี่ดูดีไซน์ ก็จะมีสัญลักษณ์ JL ตรงนี้ นี่นี่ครับ ด้านนี้ก็จะมี JL นี่มาดูลูกกอล์ฟกันต่อว่าลูกกอล์ฟผมใช้อะไร หลักๆ ลูกกอล์ฟก็จะใช้เป็น Titleist Pro V1 สีดำนะครับ นี่ เป็นลูกกอล์ฟหลักที่ผมจะใช้นะครับ โอเค ต่อด้วยการมาเช็ค Data ต่างๆ ในแต่ละไม้กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างด้วยเครื่อง TrackMan ที่ Home of Golf พระราม 2 นะครับ ใครอยู่ที่แถวนี้มาลองกันได้เลยนะครับ สถานที่ดีเยี่ยม ไปชมกันครับ วันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับที่ติดตามช่องมอสหลักสี่นะครับ สนามหน้าไปเล่นกันที่ไหน คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นแล้วไปเจอกัน วันนี้ขอบคุณมากนะครับ